ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจ กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ อยู่ผมตูมตามนะครับ กับ Channel รีวิวพระนะครับนะ พระมาถึงแล้วนะครับ จริงๆ แล้วพระรุ่นนี้เดินทางมาถึงผมหลายวันแล้วนะ ประมาณ 1 สัปดาห์แล้วนะครับ นี่คือเหรียญเจ้าสัวครับนะ หลายท่านน่าจะทราบดีว่า ถ้าขึ้นชื่อว่าเหรียญเจ้าสัวนั้นนะครับ พระก็จะได้รับความนิยม หลายท่านเคยเห็นเจ้าสัวของบอยท่าพระจันทร์สร้างนะครับ เจ้าสัวหลวงพ่อทอง เจ้าสัวหลวงพ่อพัด เจ้าสัวหลวงปู่จื่อนะครับ ปัจจุบันก็มีราคาเช่าหาที่สูงพอสมควรนะครับ นี่คือเหรียญเจ้าสัวครับ การันตีเนื้อเงินในลัง 4 เหรียญครับ นวะ 8 เหรียญ หน้ากากทองคำ บางลังมี 1 บางลังมี 2 นะครับ นี่ สวยครับลูกค้าดู เหรียญเจ้าสัวครับนะ ผมว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะ อีกหนึ่งรุ่นในใจใครหลายๆ คนนะครับ อันนี้ก็เป็นแถมยกลังนะฮะ เหรียญแช่น้ำมนต์ดูหน้าฮะ ดู สวยมากครับนี่ หลังยันต์ห้า นะโมพุทธายะ เหรียญสวยครับ บอกได้คำเดียวว่าเหรียญสวยมากนะครับ แล้วก็มี อันนี้น่าจะเป็นแถมยกลัง เป็นแถมยกลังครับ สร้าง 79 เหรียญ แถมยกลังสร้าง 79 เหรียญ โอ้โห เหรียญเลี่ยมครับ เลี่ยมกรอบฝังเพชร โอ้โห ตอกพิเศษ โอ้โห ลูกค้าดู ให้ท่านดูกันชัดๆ มีใครเอาไหม ไม่เอาผมเอาไปเลี่ยมคอเลยนะ มีใครเอาไหม เลข 10 ตัวเดียวครับ โอ้โห สวยมาก เลี่ยมกรอบฝังเพชรสวยๆ เลยลูกค้าดู นี่ พร้อมขึ้นคอเลยครับ สวยๆ สวยมากนี่ มีใครอยากได้ไหมครับ นะ เดี๋ยวเปิดให้ราคาแบ่งปันเบาๆ ครับ เหรียญงานเพ้นท์ครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูรายการลุ้นกันดีกว่านะครับ รายการลุ้นครับ ลุ้นละ 350 บาท 3 ลุ้น 1,000 บาทครับ ตอนนี้น่าจะเหลือว่างประมาณ 40-50 ลุ้นนะครับ โดยประมาณนะครับ นี่ในหนึ่งลังครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเงิน 4 เหรียญที่เขาการันตีมา อ่ะ ใช่หรือเปล่านะครับ น่าจะไม่ได้ทำตำหนิมาเนาะ อ่ะ โอเคนะครับ ขออนุญาตคละเลยนะครับ เพื่อความชัดเจนในการเช่าหาวัตถุมงคลครับ นี่นะครับ ไม่มีใครกล้าทำแบบผมนะ ชัดเจน โปร่งใสครับ คละกันให้เห็นเลยเทบึ้มเลยนะครับ นี่นะครับ ทุกท่านมั่นใจได้ว่าท่านจะได้ลุ้นทุกเนื้อครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำ เนื้อนวะนะครับ เนื้อเงินลงยานะครับ ลุ้นพร้อมกัน แล้วก็เหรียญรุ่นนี้สวยมากครับ มีรายการเพ้นท์ รายการไม้แกะสลักไม้มงคล รายการกระดูกช้างแกะสวยมากๆนะครับ ผมเพิ่งได้มีโอกาสนำมาลง YouTube ให้ชมนะครับ นี่พระดีพระสวย เหรียญเจ้าสัววาระ 9 รอบ รุ่นแรกของเมืองไทยครับ ใครอยากเป็นเจ้าสัวเชิญครับ อ่ะ มาครับ เดี๋ยวจะแกะให้ชมสักสามรุ่นก่อนนะฮะ สามรุ่น 1,000 บาท แกะสักสามรุ่นเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาชมกันครับ สามรุ่นนะครับ ว่าพระรุ่นนี้จะสวยงามขนาดไหน เปิดขึ้นมารายการแรก หน้ากากเพ้นท์ครับ โอ้โห ผมบอกแล้วฮะ บอกแล้วว่าสวยครับ หน้ากากเพ้นท์ครับ นี่ มาชมกันครับ หน้ากากเพ้นท์เสมือนจริง เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนครับ นี่ลูกค้าครับดู โอ้โห สวยมากดู ดูฮะ ยังสวยครับดู เลข 35 ครับดู โอ้โห สวยมาก เห็นไหม นี่นะครับ สวยมากเลยนะครับ โหนะ อ่ะ เดี๋ยวใครอยากฟังราคาก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ ขออนุญาตเก็บเข้าถุงสักครู่นะฮะ สักครู่ สักครู่เดียวนะครับ แกะออกมาเหรียญแรกก็แจ็คพอตเลย อ่ะ เหรียญที่สองครับ เหรียญที่สองครับ เนื้ออะไรครับ ทองแดง ทองเหลือง ฝังเพชรคุ้ยพื้นลงยาแดงครับ โอ้โห ทองแดงฝังเพชรครับ ตอกทอรอ ทองเหลืองฝังเพชรขออภัย โอ้โห ลงยาแดงลูกค้าดู สวยมากเลยนะครับ ดู โอ้โห สวยมากนะ ดูความสวยครับ นี่ขนาดสวยแบบทะลุถุงเลยนะฮะ ทะลุถุงซีลเลยครับดู โอ้ สวยมากนะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บไว้ก่อนครับ อดใจรอสักครู่นะครับ ท่านไหนอยากเห็นอยากได้ อ่ะ อีกหนึ่งรุ่นสุดท้ายมาดูกันว่าผมจะได้เนื้ออะไรนะครับ อันนี้คือเนื้อชุบทองคุ้ยพื้นลงยาเขียวครับ ลงยาเขียวเหนียวซับ ลงยาจีวรครับ นี่นะ ดูครับ โอ้โห เขียวมรกตครับ เขียวทับทิมสวยมากลูกค้าดู สวยไหมถามใจเธอดูครับ ดู กะไหล่ทองครับ เนื้อชุบทองครับ ชุบทองกับไหลทองอันเดียวกันครับนี่ สวยมากนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะไปแปะหมายเลขลุ้นนัมเบอร์ 1 ถึง 100 สักครู่เดียวครับ ผมได้ทำการแปะหมายเลขลุ้นนัมเบอร์ 1 ถึง 100 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านไหนที่เลือกเบอร์ไว้แล้วนะครับ ผมก็จะหยิบส่งให้นะครับ ตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับ ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้เลือกเบอร์นะครับ ผมขออนุญาตนะทำการหยิบสุ่มส่งให้เลยนะครับ วันนี้วันที่ 13 มิถุนายนนะครับ ผมจะพยายามแพ็คส่งวันนี้ให้ครบทุกคนทุกท่าน ขณะนี้เวลา 14 นาฬิกาแล้วนะครับนะ นี่เห็นไหมนะครับ 13 นาฬิกา 49 นาทีก็ตีไป 14 นาฬิกานะครับ ทีนี้เรามาดูรายการซึ่งเป็นรายการที่ผมแกะโชว์ลงในทาง YouTube นะครับ ดูรายการที่แกะโชว์นะครับ นี่ก็จะมีรายการแถมยกลัง มาดูแถมยกลังก่อน อันนี้ภูมิใจนำเสนอมาก อันนี้เป็นรายการที่ผมบอกได้เลยว่า ถ้าไม่มีใครเอา ผมเอาเองนะ รายการนี้ถ้าไม่มีใครเอาผมเอาเองนะ บอกไว้ก่อนเลยนะครับ จะเอาไปห้อยคอ <laughs> จะไปเลี่ยม ไม่ต้องเลี่ยมนะครับ นะ คือพร้อมห้อยคอเลยรายการนี้ เดี๋ยวแกะออกมาจะส่งให้ดูนะ จะเอาไปห้อยคอเองนะ รายการนี้ถ้าใครไม่เอาผมเอาเองนะ ดูฮะ กรอบทองฝังเพชร โอ้โห แค่ค่ากรอบนี่ก็ 500 นะ กรอบทองฝังเพชรแบบนี้ค่ากรอบนี่ 500 นะครับนะ แล้วอันนี้คือเนื้ออะไร เป็นเนื้อเพ้นท์นะครับ แถมยกลังนะ เขาไม่ได้บอกว่าเนื้ออะไร เหรียญเพ้นท์เสมือนจริงนะฮะ นี่ แต่สวยมากลูกค้าดู โอ้โห อยากจะเก็บไว้เองจังเลยนะ จะเอาไว้ขึ้นคอนะ ตอกพิเศษเลข 10 ด้วยฮะ ท่านดูนะ สวยไหม ถามใจเธอดูครับ ดูฮะ นี่ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆ โอ้โห เพ้นท์อย่างสวยครับ นี่ เหรียญนี้มาพร้อมกรอบสวยๆ แบบนี้ ท่านไหนรับนะ เคาะเดียวเลยนะ ขอ 1,500 บาท อ่ะ ส่งฟรี 1,500 บาทครับ รายการนี้เอาไปนะครับ นี่ สวยๆ ครับ พร้อมอาราธนาขึ้นคอได้เลยนะ ไม่ต้องไปเลี่ยมอีก ค่ากรอบก็ 500 แล้ว เหรียญเพ้นท์สวยๆ ขอ 1,500 บาท ท่านไหนรับปิดมา ไม่รับไม่เป็นไร ผมจะเอาไปขึ้นคอนะ ขออนุญาตเก็บเข้าถุงทันทีนะครับ นะ อ่ะโอเคให้เวลาแค่วันนี้แหละพรุ่งนี้ก็ขึ้นคอแล้ว <laughs> นิมนต์หลวงปู่ขึ้นคอเลยนะครับอันนี้คือ เหรียญแช่น้ำมนต์นะ เหรียญแจกทานนะครับเลข140นะฮะ นี่คือเหรียญแจกทานครับเนื้อทองแดง ผิวรุ้งมันปูนั่นแหละนี่ สวยมาก เลข140ครับเหรียญเจ้าสัวครับ ต่อโค้ดทอดอย่อมาจากทองแดงครับชัดเจนอยู่แล้วนี่ เห็นไหม ยันห้าสวยๆครับดูค่ะดู โอ้ย ต่อโค้ดแจกทานเนี่ยนะเนี่ย ชัดเจนเลข140ครับ สวยมากลูกค้าดู โอ้โห เหรียญนี้มีใครอยากได้ไหมครับเอาไปเบาๆครับเหรียญนี้ ผมให้ที่350บาทอ่ะปิดไป เหรียญแจกทานครับสวยๆราคาเบาๆเอาไป350บาทครับสำหรับเหรียญนี้ท่านได้รับปิดมาครับขอ350บาทครับอ่ะ ปิดไปครับรายการนี้ อย่าลืมนะครับเหรียญเหนือดวงหลวงปู่ศิลาผมมีนะฮะ เหนือดวงผมมีเหนือดวงรุ่น2นะครับแล้วก็ อะไรอ่ะ เสมาฉลองกุฏิก็มีนะครับ แล้วก็ อะไรนะอีกรุ่นหนึ่ง รูปหล่อกรมตำรวจผมก็มีนะใครที่อยากได้กดติดตามเลยนะ เมื่อท่านกดติดตามท่านจะได้เห็นคลิปที่ผมลงหากท่านไม่ได้กดติดตามนะแล้วท่านจะไม่เห็นคลิปที่ผมลง พอเวลาผมลงปุ๊บนะคนที่กดติดตามเขาจะเห็นก่อนและเขาก็จะเอาพระไปหมดก่อนท่านนะเพราะฉะนั้นแล้วท่านต้องเช็คมือถือของท่านว่าท่านกดติดตามช่องตูมตามหรือยังหรือหากท่านคิดว่าเอ้ยผมติดตามคนเดียวแล้วกลัวว่าเวลา ตูมตามลงคลิปแล้วมันแจ้งเตือนในมือถือแล้วผมไม่ว่างผมจะทำยังไงดีผมถึงจะรู้ท่านก็แชร์ช่อง YouTube ผมไป แชร์ไปให้กับญาติท่านแชร์ไปให้เพื่อนท่านแชร์ไปให้ลูกให้หลานให้ภรรยาของท่านนะพอเวลาผมลงคลิปมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนในมือถือของญาติท่านของพี่น้องท่านเขาก็จะได้ช่วยเตือนท่านอีกทีนะอย่างนี้นะก็จะได้ท่านก็จะได้เปรียบคนอื่นในการที่พอลงคลิปไปมันก็จะแจ้งเตือนในมือถือท่านก็จะได้เห็นพร้อมท่านอื่นอย่างเงี้ยนะครับง่ายๆนะ นี่นะครับ หลวงปู่ศิลานาทีนี้โอ้โหไม่ต้องสืบนะฮะอันนี้คือเหรียญแช่น้ำมนต์ในพิธีครับเลข177ครับ ชั่วโมงนี้ต้องหลวงปู่ศิลาครับรูปเดียวเท่านั้นนาทีนี้ นี่นะครับ เลข177ครับแช่น้ำมนต์ เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่คีบครับสวยๆลูกค้าดู สวยๆนะนี่ ตอกโค้ดแช่น้ำมนต์เลข 177 เห็นนะ ตัวหนังสือสวยๆเลย หน้าสวยๆเลยเห็นไหมคำว่าเจ้าสัวนะฮะ เจ้าสัวนะครับนี่ ตอกสองโค้ดครับด้านหลัง หลังเป็นยันห้าตอกทอดอย่อมาจากทองแดงครับ เจ้าสัว9รอบครับนี่ โอ้สวยมากลูกค้าอ่ะเหรียญนี้ท่านได้รับขอ350บาทเอาไปเท่ารายการลุ้นเอาไป350บาทท่านได้รับแจ้งมาครับ เอาไป350ครับ ทีนี้มาดู รายการลุ้นที่ผมแกะได้นะครับอันนี้ก็เป็นงานเพ้นท์นะฮะ คือต้องบอกว่าเหรียญรุ่นนี้ใครได้ไป ผมบอกว่าท่านคุ้มมากนะฮะ นี่คือทองแดงเถื่อนครับเลข38ครับ ทองแดงเถื่อนเนี่ยเขา เรียกอะไรเพ้นหน้ามาแบบสวยมากเลยนะ สวยเลยลูกค้าสวยเลย ดูตัวหนังสือครับ คือตัวหนังสือเนี่ยค่อนข้างสวยเลยเห็นไหม นูนขึ้นมาแบบเป็นสันเป็นแท่งเนี่ยนะชัดเจนเลยนี่ปลอมแปลงยากนะ ท่านดูตัวหนังสือเสียก่อนนะ ตัวหนังสือแล้วตัวหนังสือมีเหลี่ยมด้วยนะเห็นนะท่านเห็นป่ะ นะขึ้นมาเป็นสี่เหลี่ยมเลยเห็นนะ ตัวหนังสือนะตัวหนังสือนะขอไปตัวหนังสือ <laughs> นะตัวหนังสือเนี่ยนะ นูนขึ้นมาเป็นแบบโอ้สี่เหลี่ยมสวยมากลูกฮะท่านรอไปกล้องไปส่องดูนะสวยมากนะผมอยากจะบอกว่า โอ้แล้วยงยันแบบสวยนะสวยมากนะ เหรียญนี้ผมบอกได้เลยว่าทำเก๊ยากมากนะ เนี่ยมันสวยจริงๆไงเห็นไหม สวยมากครับดู ผมจะบอกว่าทำเก๊ยากมากเหรียญนี้ รุ่นนี้เลย สวยจริงครับดู ตัวหนังสือเลยท่านดูดิ ท่านดูดิ เป็นสันนูนขึ้นมาเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมเห็นไหม สวยมากนะครับ เหรียญนี้ผมขออนุญาตเปิดเอาไว้ที่ อันนี้คือทองแดงเถื่อนนะฮะทองแดงเถื่อนทองแดงโบราณ นี่ครับ หน้ากากก็เป็นหน้ากากเพ้นท์นะครับขออนุญาตเปิดเอาไว้ที่ เอาไปที่350บาทอ่ะเอาไปเท่ารายการลุ้นนะเพราะว่าเป็นทองแดงก็แบ่งให้นะเอาไป350บาทอ่ะท่านได้รับปิดมานะครับแบ่งท่านไป นะครับ อ่ะมาดู รายการนี้อันนี้สวยเลยครับ นี่คือเนื้อชุบทองคุยพื้นลงยาเขียวหรือว่ากระไหลทองนั่นเองนะฮะชุบทองนะครับ ชุบทองชุบทองนะครับ บางคนเรียกทองคำคนจนนะเนี่ยเอาไปเลี่ยมกรอบทองนี่สวยโอ้โห ลงยาเขียวมรกตครับเขียวเหนียวซับครับลูกค้าครับ เลข56ครับต่อโค้ดชอทอเห็นไหมเนี่ย นี่เห็นไหม ต่อคดชอทอชัดเจนครับเนี่ยเหมือนเขาร้องเพลงอะชอทอชอทอชอทอแปลว่าอะไรเนี่ย <laughs> แต่คิดไม่ออกแล้วก็จะบอกให้ เอ้ยลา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 ชอทอแปลว่า ชุบทองก็ยังไงเนี่ย ชุบทองนะฮะชอทอย่อมาจากชุบทองนะเนี่ย ลงยาเขียวเหนียวซับ สวยแล้วก็คุยพื้นด้วยนะฮะหน้าหลวงปู่เนี่ยโหสวยนะครับอ่ะนะครับ รายการนี้ท่านไหนจะรับก็เอาไปราคาแบ่งปันครับ เบาๆครับนะท่านไหนจะรับแจ้งมา เอาไปเท่ากับรายการลุ้นเลย เอาไป 350 บาทเอาปิดไป ราคานี้เอาให้ไวครับ ให้เร็วให้ไวครับ โอ้โห สุดยอดของการแบ่งปันนะ ไม่เน้นกำไรครับ เน้นมิตรภาพนะ อย่าปล่อยให้คำว่ามิตรภาพเป็นเพียงแค่ชื่อถนนนะฮะนี่นะครับ นี่คือทองเหลืองฝังเพชรลงยาแดงองค์นี้ผมอยากเก็บจริง ๆ ลูกค้า ผมอยากเก็บไว้มากเลย ทองเหลืองนะ ฝังเพชรลงยาแดงเลข28และสวยมากนะฮะยาแดงนี่คือแรงที่หนึ่งนะครับ ยาแดงคือสุดๆแล้ว ในบรรดาสีที่ลงยาพระเครื่องนะ ยาแดงคือที่สุดแล้ว นิยมสุดสวยสุดครับ เห็นนะ แล้วสวยมากนะครับ ดูครับ เจ้าสัวลงยาแดงฝังเพชรด้วยเหรียญนี้ท่านไหนรับขอ 400 บาทนะท่านไหนรับขอ 400 บาท เจ้าสัวฝังเพชรลงยาแดงครับดู สวยมากนะ ขอ 400 บาทท่านไหนรับปิดมา ขอ 400 บาทนะ สวยมากองค์นี้นะ 400 บาทอ่ะท่านไหนรับปิดมานะครับ ส่วนรายการลุ้นน่าจะเหลืออยู่ประมาณ 40 ลุ้น 50 ลุ้นโดยประมาณนะไม่น่าเกินนี้นะครับลุ้นละ 350 บาท 3 ลุ้น 1,000 บาทนะครับ ท่านไหนจะรับกี่ลุ้นก็แจ้งเข้ามาอยากทราบว่าเหลือเบอร์อะไรก็แจ้งเข้ามานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ